ทีนี้เรามาคุยเกี่ยวกับเรื่องของ Semiconductor หรือว่าชิปกันสักหน่อยดีกว่า เพราะว่าต้องยอมรับว่าหลังจากกระแส เอ ไอ มานะคะ ใครๆก็พูดถึงอุตสาหกรรมนี้นะคะคำถามคือความน่าสนใจเป็นอย่างไร ตอนนี้เราอยู่ในรอบไหนของวัฏจักรนี้แล้วนะคะ
อืม
ช้าไปหรือเปล่าในการตัดสินใจเข้าลงทุนพูดคุยพร้อมกันนะคะ กับคุณสกลฉัฐ เชาวน์เลิศเสรีนะคะ ซึ่งเป็นนักวิเคราะห์การลงทุน เอส ซี บี ซี ไอ โอ ธนาคารไทยพาณิชย์สวัสดีค่ะ
คุณสกลฉัฐสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณวิทย์สวัสดีครับคุณเฟิร์ส
คุณสกลฉัฐเอาภาพแรกก่อนเรารายงานเรื่อง
ครับ
Semiconductor บ่อยมากเลยแต่อยากทราบภาพรวมครับว่าตอนนี้ภูมิทัศน์การแข่งขันวิวัฒนาการของเขาโดยรวมแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ได้ครับ ก็จริงๆ ในส่วนของตัวผลตอบแทนเนี่ยมันก็ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ว่าเขา outperform ตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อย่าง เรียกว่านำโด่งไปเลยก็คือปีสองพันยี่สิบสาม
ค่ะ
เนี่ยได้ return ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ก็ยังได้อีกประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ขณะที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เองเนี่ยเพิ่งบวกมาประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งหลักๆใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เองเนี่ยตัวที่ฉุดขึ้นมาหลักๆเนี่ยก็จะเป็น Magnificent Seven รวมถึงตัวชิปพวกนี้เองด้วยนะครับ ทีเนี้ยในแง่ของตัวโครงสร้างของตัวกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเรามองยังไงนะครับ มันเป็นส่วนผสมของสองอย่างก็คือมันเป็นหุ้น tech ด้วย แต่ในส่วนของลักษณะจริงๆของมันเองเนี่ยมันก็เป็นหุ้นวัฏจักรเช่นกัน ตัวชาร์ตด้านซ้ายมือเนี่ยมันจะเป็นในแง่ของรายได้การเติบโต จะเห็นว่ารายได้การเติบโตเนี่ยมันจะเป็นลักษณะลูกคลื่นถูกไหมครับ แปลว่าความจริงแล้วเนี่ยการที่ธุรกิจพวกเนี้ยมันก็จะถูก
อืม
drive ด้วย demand และ supply ซึ่งมันก็จะคล้ายๆ commodity หรือว่าพวกสินค้าโภคภัณฑ์เช่นเดียวกัน ซึ่งตรงเนี้ย เนื่องจากว่าตัว Semiconductor เนี่ยถ้าเราพูดกันในวงกว้างเนี่ยมันจะ cover หลาย sector มาก ไม่ว่าจะเป็นมือถือ พี ซี server หรือว่าแม้กระทั่งรถยนต์ต่างๆ ถูกไหมครับ ทีเนี้ยถ้าถ้าเราจะทำโดยละเอียดเนี่ยเราจะต้องไปดูเลยว่าตัว end product เนี่ย demand supply เป็นยังไง เขาสั่งซื้อ inventory ยังไง ซึ่งมันจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะซับซ้อนมาก
อืม
ทีเนี้ยแต่ถ้าเราอยากจะดูภาพใหญ่เลยนะครับ หรือว่าสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญใน industry นั้นเนี่ย แต่เราอยากจะจับเทรนด์ของ Semiconductor เนี่ยเราทำได้ยังไงบ้าง เราก็ไปตามตัวเลขตัว Sales Growth ของทั้ง industry เลย ซึ่งมันจะ report ที่ตัว ดับเบิลยู เอส ที เอส นะครับ ซึ่งเป็น World Semiconductor เอ่อ Trade ซึ่งมีการ report ตัวเนี้ยทุกเดือน แล้วเราก็เอาตัวเลขมาพอตให้ดู แล้วก็จะเห็นเทรนด์เลยว่า ณ ปัจจุบันเนี่ยตัว Semiconductor เนี่ยมันเอ่อ bottom out ไปในช่วงเดือนเอ่อเมษายนปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ แล้วช่วงประมาณปลายปีที่แล้วเนี่ยมันเพิ่งกลับมาเติบโตเป็นบวก
อืม
ในช่วงประมาณพฤศจิกายนธันวาคมนะครับ ปัจจุบันเนี่ยตัวเลขเดือนมกราคมเพิ่งออกมาเนี่ยการเติบโตเนี่ยกลับมาเติบโตที่ สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ year on year ซึ่งแปลว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงของการที่ ฟื้นตัวของวัฏจักร Semiconductor นะครับแต่ทีเนี้ยเนื่องจากว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันเป็นตลาด dynamic เพราะฉะนั้นตัวราคาหุ้นเนี่ย มันจะเริ่มไปก่อนแล้วแต่ทีเนี้ยถามว่าในในลักษณะของนักลงทุนเนี่ยเราก็จะต้องรู้สึกว่าเราจะเข้าซื้อตรงไหนดีเราใช้ข้อมูลตรงนี้การตัดสินใจได้ไหมถูกไหมครับตรงนี้อย่างที่ผมบอกให้ฟังว่าในแง่ของวัฏจักร Semiconductor เนี่ยถ้าเราเอา sales growth มา plot นะครับ แล้วเราดูว่าตรงไหนเนี่ยที่มันเป็น sales growth ต่ำสุดในรอบนั้นแล้วเดือนถัดไปเนี่ยมันต่ำน้อยลงเนี่ยเราเอาพอตตรงนั้นนะเป็นจุดซื้อซึ่งจุดซื้อเนี่ยมันจะเห็นเลยว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นจุดที่ต่ำที่สุดแต่มันก็เป็นจุดในการเข้าที่ดีในการเริ่มต้นของ cycle แล้วก็จะเห็นว่า return ที่ได้จากการใช้ strategy เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับ
อืม
แต่อย่างเราเห็นว่าถ้าเราตัว bottom out ของรอบนี้มันอยู่ที่เดือนเมษายนปีที่แล้วแต่ว่าตอนนี้ cycle ที่มันวิ่งมาจนถึงปัจจุบันที่เป็นเดือนเดือนมีนาแล้วปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยมันก็วิ่งมาถ้าเราประมาณคร่าวๆจากตัว sales growth ก็คือมันน่าจะวิ่งอยู่ประมาณระดับรันเวย์อยู่ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตรงชาร์ตขวามือด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของ return ของกลุ่ม Semiconductor ซึ่งตรงนี้เราเราเราต้องบอกให้ฟังนิดนึงว่าความจริงอ่ะมันไม่ได้ดูง่ายอย่างนี้แต่เราพยายาม simplify ทุกอย่างให้มันดูง่ายนะครับ ก็คือปกติเนี่ยถ้า bottom out ปุ๊บปีแรกของ return ในกลุ่ม Semiconductor เนี่ยจะให้ return สูงสุดก็คือชาร์ตสีม่วงตัวชาร์ตสีฟ้าแล้วก็ตัวสีฟ้าอ่อนเนี่ยจะเป็นปีที่สองปีที่สามในแต่ละรอบ
อืม
ซึ่ง return ที่มันจะให้ดีที่สุดเนี่ยมันก็คือในปีแรกซึ่งปีแรกของรอบในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ให้ return ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถามว่าจากชาร์ตเนี่ยเราสามารถแปลความได้ยังไงบ้างก็คือเราอาจจะแปลความได้ว่า รอบที่ดีที่สุดเนี่ย return ที่มากที่สุดในปีแรกเนี่ยมันผ่านไปแล้วแล้วเราอยู่ในช่วงของปีที่สองในการที่จะต้องมานั่งดู
ค่ะ
return ว่าตรงเนี้ยเราอยากจะลงทุน bet ไปเท่าไหร่ซึ่งสำหรับนักลงทุนที่รู้สึกว่าอยากจะเกาะกระแสการลงทุนตัว Semiconductor เนี่ยเราควรจะสมมติมีเงินร้อยหนึ่งเราควรจะลงร้อยหนึ่งเลยไหมผมคิดว่าตรงเนี้ยไม่ใช่จุดตรงนั้นแล้วนะครับเพราะว่าเราอยู่ผ่านกลางรอบไปจนถึงช่วงปลายๆรอบแล้ว ตรงนี้ก็เลยอาจจะเป็นข้อมูลที่เราสามารถที่จะมาแชร์ให้
อืม
นักลงทุนทุกฟังกันนะครับ
ค่ะ น่าสนใจทีเดียวทีนี้พอเห็นแบบนี้คือรอบที่พีคที่สุดผ่านไปแล้วคือหนึ่งปีหลังจากเมษายนปีที่แล้วก็พอดีนะคะหนึ่งปีในการที่ทำ return ได้ดีที่สุดปีที่สองที่สามถ้าอยากจะลงทุนเข้าไปมีสัดส่วนในการลงทุนด้วยเนี่ยควรจะลงทุนแบบไหนยกกลุ่มเลยรายตัวที่โดดเด่นรายตัวที่ยังตามน้ำเป็น
อืม
laggard อยู่แนะนำยังไงคะ
คือความจริงเนี่ยกลุ่ม Semiconductor เนี่ยถ้าเราไปตามแต่ละ sector มันจะเป็นเรื่องที่ยากมากเลยครับ
อืม
ก็ก็ต้องบอกว่ามันแบบมีการ performance แตกต่างกันมากผมยกตัวอย่างอย่างเช่นตอนนี้ พี ซี Server หรือว่ามือถือเนี่ยมันกำลังค่อยๆฟื้นตัวถูกไหมครับ
อืม
แต่ในส่วนของกลุ่ม Semiconductor รถยนต์มันเป็นช่วงที่มันแผ่วตัวลงแล้ว แปลว่าตอนนี้ถ้าเราไปนั่งไล่จับแต่ละ sector เนี่ยมันอาจจะทำผลตอบแทนไม่ค่อยได้ความจริงเนี่ยเราก็ยังแนะนำให้ซื้อในส่วนของกลุ่ม Semiconductor โดยภาพรวมอยู่เพราะว่าตอนนี้เทรนด์ที่มันใหญ่ที่สุดอ่ะมันก็คือเรื่องของ เอ ไอ
ค่ะ
แล้วตัว NVIDIA ที่ออกมาเองเนี่ยงบที่เราไปแกะออกมาดูเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาก็เติบโตได้ดีจริงๆนะครับเนื่องจากว่าตัวเลขที่เราดูเมื่อกี้ข้อมูลพวก sales growth มันจะค่อนข้างหยาบมากมากๆมากๆก็ก็เลยอาจจะต้องมีปัจจัยแวดล้อมอื่นที่เราไปศึกษาหรือ study โดยเราไปดูที่ earning call ของ NVIDIA เองเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าผู้บริหารเนี่ยค่อนข้างที่จะมั่นใจในส่วนของตัว prospect outlook ปีนี้ ก็คืออย่างอย่างหนึ่งที่เรามั่นใจนะครับเราค่อยๆแกะก่อนก็คือเซลล์ของไตรมาสหนึ่งปีนี้น่าจะโตในระดับที่เท่ากับ คิว สี่ ที่ผ่านมาก็คือประมาณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ กว่า
อืม
อันนี้ค่อนข้างชัวร์ว่า guidance มันออกมาแล้วแล้วตอนนี้เขาเห็น demand ทั้งหมดอยู่ในกระเป๋าแล้วแต่ทีเนี้ยผมคิดว่าช่วงที่จะ challenge จริงๆเนี่ยก็คืออยู่ในช่วงครึ่งปีหลัง
อืม
ต้องบอกว่าตอนพอ Semiconductor เราอยู่ในช่วง late cycle นะครับสิ่งที่เราพอจะทำได้ในการลงทุนรอบเนี้ยก็คือดูเป็นดูสถานการณ์รายไตรมาสไปแล้ว
อืม
อือฮึ
ก็ดูเซลล์ว่าเมื่อไหร่ที่มัน จะ ขึ้นมาเร่ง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 และตอนนี้มันเริ่มหดตัวเนี่ยตรงนี้เป็นสัญญาณที่หนึ่งแล้วว่าต้องระวัง
อืม
นะครับ ซึ่งซึ่งถ้าเราดูในชาร์ตเนี่ยมันจะเห็นเลยว่าพอลดปุ๊บอีกประมาณ ราคาหุ้นมันจะเริ่มตันแล้ว
อืม
มันอาจจะขึ้นได้อีกนิดนึงแล้วก็พอผ่านไปอีกสักห้าหกเดือนเนี่ยมันจะเข้าสู่เฟสของการชะลอตัว ซึ่งตรงนี้เราก็เลยคิดว่าในแง่ของกลยุทธ์การลงทุนปัจจุบัน ก็คือเราอาจจะลงทุนได้อยู่ในช่วงไตรมาสนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆดูในแง่ของ sales growth เนี่ย ไปแต่แต่ละเดือนแต่ละเดือนแต่ละเดือนค่อยๆทบทวนแล้วก็ปัจจัยแวดล้อมประกอบที่คิดว่ามันมีความสำคัญก็คือ พวกงบการลงทุนของบริษัทใหญ่ในกลุ่ม tech
อืม
ก็ก็จะเห็นได้ว่าในกลุ่มใน NVIDIA เองเนี่ยลูกค้ารายใหญ่ทั้งหมดก็จะเป็นเอ่อ Microsoft ถูกไหมคะ Amazon Google Netflix Meta ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันแทบจะทั้งหมดในรายได้ของ NVIDIA เลยในในในของ Data Center ซึ่งถ้าเราดูในแง่ของ guidance เนี่ยถ้าเรามาตีความเองไตรมาสหนึ่งเราอาจจะเห็นเซลล์โตประมาณ สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าดูไตรมาสสองไตรมาสสามไตรมาสสี่ถ้า Q on Q ยังโตเท่านี้ต่อไป year on year น่าจะต้องโตแค่ระดับประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งพอการเติบโตมันหดตัวลงเนี่ยเนื่องจากว่าตลาด dynamic ถูกไหมฮะพอพอคุณทำได้ดี Return ได้ดี Revenue ได้ดี เขาก็ตบมือให้ แล้วก็ให้ราคาเพิ่มขึ้นไป
ค่ะ
แต่แต่ในแง่ของความฝั่งตลาดก็ก็พูดว่าอ่ะ show me more คุณต้องทำให้ดีกว่านี้ คุณต้องทำให้มากกว่านี้ เพราะฉะนั้นในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย ถ้าเขาไม่ได้มีfactor ใหม่เข้ามาดันให้ earning โตได้ในระดับ หรือว่ารายได้เนี่ยโตในระดับ triple digit ตรงเนี้ย ผมคิดว่าตรงเนี้ยมันจะเริ่มเห็นความเสี่ยงที่มันเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้อาจจะเป็นภาพรวมที่แชร์ให้ฟัง
อืม ค่ะ
ครับ
นะอ่าครบถ้วนนะ
ค่ะ
อ่าขอบคุณคุณปิ๊งมากนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่
ได้
สวัสดีครับ
ะ
ขอบคุณครับ
คุณสกลฉัฐนะคะจาก เอส ซี บี ซี อี โอ นะคะ ชัดเจนทีเดียวเราไม่ค่อยเห็นมิติ Semiconductor ในเชิงลึกแบบนี้นะคะซึ่งพูดชัดว่าจริงๆ
อืมอืม
มันไม่ใช่หุ้น tech อย่างเดียวนะ มันเป็น tech บวก cyclical ก็คือเป็นหุ้น tech แล้วก็เป็นหุ้นวัฏจักรด้วย
อืม
ซึ่งกราฟที่นำมาให้เห็นรอบวัฏจักรเห็นชัดเลยว่าจริงๆ ตอนนี้เป็นวัฏจักรขาขึ้นแล้วนะคะ
อือฮึ
แต่เป็นขาขึ้นที่เข้าสู่ปีที่สอง ซึ่งโดยปกติปีแรกจะให้ผลตอบแทนดีที่สุด ดังนั้นถ้าคิดว่าจะเข้าตอนนี้ผลตอบแทนอาจจะไม่ได้ดีเท่า หนึ่ง ปีที่ผ่านมา
อืม
แต่ไปได้ไหมไปได้ ดู sales growth หน่อย ดูการลงทุนของกลุ่ม tech ใหญ่หน่อยนะคะ แล้วก็อย่าลงทุน all in ร้อยเปอร์เซ็นต์ กระจายการลงทุน แล้วก็ลงทั้งกลุ่มน่าจะดีกว่าราย sector รายตัวค่ะ
แล้วข้อดีอีกอย่างที่เมื่อสักครู่ฟังก็คือว่าเรามองเห็น Semiconductor ก็เป็นแค่ Semiconductor แต่ก็มี
อืม
sector ของเขา
ใช่ค่ะ
เรื่อง Semiconductor ยานยนต์ก็อย่างหนึ่งอันนี้ก็คือโมเมนตัมอาจจะหายไปละแต่
อืม
Semiconductor ซึ่งเป็น เอ ไอ อันนี้เป็นอีกประเภทหนึ่งก็จะมาเป็นอีกระลอกหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยคงไม่ใช่แค่คำว่า
อืม
Semiconductor แต่ว่ามีวัฏจักรเกี่ยวข้องกับหลายอุตสาหกรรมด้วยกันครับ
อืมเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เข้าใจอยากจะลงทุนด้วยทั้งกลุ่มน่าจะเหมาะสมกว่านะคะ
อืมอืม
ทีนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ